ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะนันก็จะมาเปิดไพ่นะคะให้กับชาวหมายเลข 6 เนาะ โอเค ชาวหมายเลข 6 นะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณหมายเลขอะไรนะคะ หรือว่า MBTI type อะไรนะคะ ก็สามารถเช็คได้ที่ข้างล่างนี่เลยนะนันแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็นันแปะลิงก์นะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะดูตาม MBTI ก็สามารถที่จะไปดูในลิงก์นะคะ ไปทดสอบ MBTI ของตัวเองนะคะ หรือว่าบุคลิกภาพทั้ง 16 แบบของตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ เราก็ไปดูเอานะ หรือว่าคุณจะสุ่มเลือกก็ได้นะคะ ตัวเลขที่คุณชอบนะ 1-16 เลือกมาแล้วคุณก็เปิดดูก็ได้นะ อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับกองหมายเลข 6 นะ โอเคค่ะ ขอดู Energy นะคะ Energy เป็น Energy โดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณแล้วก็สติเอานะคะ อย่าเชื่ออะไรโดยที่ยังไม่ได้พิสูจน์นะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรผิดไปหมิ่นประมาทหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เราอ่านตาม Energy หน้าไพ่นะคะ โอเคค่ะ ถ้าไม่ชอบกดปิดได้นะ ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ขอ Energy ของชาวหมายเลข 6 หน่อยค่ะ สถานการณ์ Energy ชาวหมายเลข 6 นะ เป็นยังไงบ้าง เจออะไรมาบ้างนะคะ คลิปนี้มีผล1เดือนตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาเปิดนะคะ ไม่จำเป็นนะว่าคุณจะมาดูตอนไหนอะไรยังไงคุณสามารถดูได้ตลอดเวลานะคะ แต่มีผล1เดือนหลังจากที่คุณเข้ามาดูเนาะ มีผล1เดือนคือนับจากวันที่คุณเข้ามาดูอะค่ะ ไพ่เนี่ยก็จะมีผลตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูจนถึงคุณแบบไอ้นี่ไปแล้วนะ คุณแบบดูเสร็จแล้วนะคะ เดือนหนึ่งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ Energy ของคุณสถานการณ์ของคุณช่วงนี้นะ คุณก็แบบพยายามศึกษาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตกสะเก็ดความรู้กับสิ่งที่คุณได้อะแล้วก็พยายามแบบตัดสินใจเลือกที่จะแบบมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันดูเหมือนกับว่ามันเป็น energy ของการที่มันไปต่อได้เรื่อยๆเนาะ คุณไม่เล่นแล้วอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตคุณในตอนนี้มากๆนะ เราก็แบบเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะแล้ว แล้วมันทำให้คุณมีความมั่นคงในจิตใจค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่คุณได้ตัดสินใจเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแล้วแหละ คุณตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ แล้วก็ Hierophant Reverse นะคะ มันหมายถึงว่าตอนเนี้ยจากคนที่แบบเป็นเด็กอะความเป็นเด็กในตัวคุณมันหายไปแล้วนะ ความที่แบบเล่นๆเลยไม่เล่นแล้วนะ คุณจริงจัง แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะแบบค้นหาความจริงแล้วอะกับชีวิตว่าคุณต้องการอะไรยังไงแล้วอะเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ สถานการณ์ที่คุณเจอตอนนี้เป็นยังไงคะ ขอดูสถานการณ์ของคุณหน่อย มันทำให้คุณโตขึ้นนะคะสถานการณ์ โอเค เปิดไพ่ที่เปิดแล้วเนาะ ค่ะชาวหมายเลข6 The Moon Reverse The Lovers โอเคค่ะ Four of Spiral นะคะ Six of Skull Reverse Six of Mirrors Two of Stone นะคะ Reverse แล้วก็ Five of Spiral สถานการณ์ที่คุณเจอนะเป็นสถานการณ์แบบ คุณรู้อยู่แล้วว่าความรักเนี้ยความรักในครั้งเนี้ยมันเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นความรักที่แบบเป็นความรักซ้อนนะคะสถานการณ์ที่คุณเจอในตอนนี้เป็นสถานการณ์ของความรักซ้อนและคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะสามารถที่จะแบบ commit กับสถานการณ์นี้ commit กับคนคนนี้ได้อะ คนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณตอนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบพูดเก่งคุยเก่งนะ อบอุ่นอ่อนโยนแสนดี take care ดูแล friendly นะคะแต่ว่า จริงๆแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือสื่อสารกับคนที่คุณอยากจะคุยด้วยได้เลยนะคะคุณไม่สามารถสื่อสารผ่านอะไรได้เลยอะคุณรู้สึกได้ว่าการสื่อสารของคุณนะมันไม่ถึงหัวใจเขาเลย นะแล้วในเรื่องของการงานการเงินนะคะมันเหมือนกับว่า เนี่ย มันไม่มีการสื่อสารใดๆเกิดขึ้นคุณไม่ได้รับแบบคุณดีลงานทำงานกับ1นะคะคู่รักของตัวคุณเอง2นะคะอาจจะเป็นการทำงานกับเพื่อนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆแฟนเก่าก็มีเป็นความสัมพันธ์เก่าๆเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรู้จักกันมานานมี connection กันอะแต่ว่าอยู่ดีๆเขาหายไปมันไม่มีการติดต่อไม่มีการสื่อสารใดๆเกิดขึ้นนะคะ Five of Spiral มันขึ้นมา reverse นะไม่มีความแบบ มันไม่มีความใดๆอะในเรื่องของการงานการเงินนะมันมีความนิ่ง นิ่งนิ่งเงียบ เชียบไม่หือไม่อือไม่มีการสื่อสาร นะคะแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งคุณติดต่อกับคุณต่างชาติอะทำงานกับคนต่างชาติอะ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่า มันจะขาดการติดต่อไปสักระยะหนึ่งเนาะ ไม่มีคำตอบไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะคะชาวหมายเลข6นะ อันนี้คือ energy ของคุณในตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วปัญหาที่แบบทำให้คุณก้าวไปไม่ได้คืออะไรคะในตอนนี้ปัญหาของคุณที่คุณจะต้องเยียวยานะคืออะไร Ten of Mirror Reverse Five of Stone ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังเศร้าเสียใจอยู่นะคะ เศร้าเสียใจกับความไม่รักอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณรักคนที่เขาไม่ได้รักคุณเนาะ มันเจ็บปวดมากๆเลยสิ่งนี้มันทำให้คุณแบบเจ็บปวดมากๆอ่ะแล้ว ในที่นี้นะมันไม่ได้หมายความถึงแค่คนของคุณอ่ะไม่ได้หมายความว่าแค่แบบความสัมพันธ์แบบแฟนนะพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้อ่ะคือคุณแบบรู้สึกไม่ดีกับคนรอบข้างของคุณมากๆคุณรู้สึกได้ถึงความที่แบบเขาไม่ได้รักคุณเลยอ่ะ สักนิดนึงก็ไม่มีอ่ะคือคุณรู้สึกได้ว่าเขาเข้ามาเพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นอ่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันติดอยู่ในใจที่คุณจะต้องเยียวยานะคะ ความเจ็บปวดความเศร้าที่ไม่เจอความจริงใจสักทีนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะเขาต้องการจะบอกอะไรคุณเขาต้องการจะสอนอะไรคุณนะ The World Reverse Three of Stone Reverse Storyteller Reverse The Hermit Reverse เราจะบอกอย่างนี้นะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าคุณน่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณก็ทำตัวเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแบบ ไม่เอาอนาคตไม่คิดถึงอนาคตอะทำอะไรแบบเดิมแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆมันไม่แบบมันไม่ใช่ตัวคุณในแบบที่คุณสมควรที่จะเป็นมันไม่ใช่ตัวคุณในแบบที่คุณอธิษฐานจิตไว้ว่าคุณจะเกิดมาทำแล้วมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณเลยอะ มันก็เลยทำให้คุณอะ แบบมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คุณรู้ว่าความรักที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงแล้วความรักที่คุณอยู่กับมันเนี่ยสิ่งที่คุณอยู่กับมันอ่ะเขาไม่ได้เรียกว่าความรักนะมันเป็นสิ่งที่ความรักไม่ได้ต้องการเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวเองเสมอมันก็ไม่แปลกอะไรที่เขาจะแบกบทเรียนนี้มาให้คุณเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าความเวลาคุณมีความรักที่แท้จริงแล้วอะ อะไรที่คุณไม่ชอบสิ่งนี้คุณไม่ชอบใช่ไหม ทำไมคุณถึงไม่ชอบล่ะโอเคถ้าคุณไม่ชอบ งั้นคุณก็อย่าไปทำสิ่งนี้กับใครนะ อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่จะสอนคุณ คุณจะอยู่กับสถานการณ์ที่แบบ ที่ผ่านมาเนาะมีคน support ตลอดมีคนดูแลตลอดแล้วคุณก็มันก็ทำให้คุณเคยตัวเคยชินอะกับการที่มีคน support ดูแลตลอดเวลาจนแบบ คุณรู้สึกได้ว่ามันไม่มีความรักที่แท้จริงอยู่ในนี้ในเวลาที่คุณทุกข์ในเวลาที่คุณช็อกในเวลาที่คุณต้องการใครสักคนมันกลับไม่มีใครนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณตื่นและได้รู้ว่า อันเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำให้กับคนอื่นมาโดยตลอดแล้วมันทำให้คนอื่นรู้สึกแบบนี้นะคะ เป็นกรณีที่หนึ่งถ้าเกิดคุณเคยทำแบบนี้แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่เคยทำแบบนี้หรือว่าคุณไม่เคยทำอะไรให้ใครรู้สึกแย่ขนาดนี้นะมันก็อาจจะเป็น เหตุการณ์ที่เข้ามาสอนเพื่อทำให้คุณได้รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำกับคนอื่น แค่นั้นค่ะแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้อง กำความทุกข์ใจอะไรไว้มากมายขนาดนั้นคุณรู้แล้วอะ ในเมื่อคุณรู้แล้วคุณก็แค่ ลืมมันไปก็แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเองจริงๆชีวิตมันมีแค่นี้จริงๆนะคะก็แค่นั้นเองเราอาจจะพูดได้เพราะว่าบางครั้งบางทีเนาะคุณอาจจะคิดว่าเราพูดได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแต่ในความเป็นจริงแล้วอะคือ เราเข้าใจว่าทุกคนนะคะเกิดมามันมีการแบกรับหรือว่าการ สู้กับความจริงหรือว่าสู้กับสิ่งต่างๆได้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกมันไม่ได้หมายความว่าง่ายขนาดนั้นถ้าเรามองว่ามันง่ายคุณจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ง่ายๆแต่ถ้าคุณมองเมื่อไหร่คุณมองว่ามันยากปัญหาเดียวกันอะมันก็จะยากขึ้นสำหรับคุณ2เท่านะถ้าคุณคิดว่ามันง่ายโอเคมันก็เหมือนกับคุณแค่ก้าวผ่าน ข้ามผ่านไอ้หลุมทรายเล็กๆอะแค่ก้อนหินก้อนเดียวเศษกระจกนิดเดียวที่มันจะบาดเท้าคุณที่คุณเห็นแล้วอะ คุณแค่ก้าวผ่านไปทุกอย่างมันก็เป็นแค่นั้นเองนะถ้าคุณมองได้อย่างนั้นมันจะง่ายมากสำหรับคุณที่คุณจะแบบพัฒนาตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองมีความสุขกับตัวเองและสามารถเป็นคนในแบบที่คุณสมควรที่จะเป็นได้ มันก็ไม่ยากแต่ถ้าคุณคิดว่ามันยาก มันก็จะยากเพราะว่ามันอยู่ที่ความคิดของคุณถ้า mindset ของคุณยากทุกอย่างคุณปิดหมดเลยคุณจะปิดทุกอย่างหมด เมื่อคุณปิดทุกอย่างหมดนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับคุณและ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะไพ่อยากจะ ขอดูตัวตนของชาวหมายเลข6หน่อยค่ะ ตัวตนชาวหมายเลข6เป็นยังไงคะ The Watcher Reverse นะคะ Page of Scroll Reverse แล้วก็ Death Reverse Judgment Reverse ตัวตนของคุณนะคุณเป็นคนที่ลืมยากปล่อยวางยากนะอะไรที่จบไปแล้วคุณก็ไม่คิดที่จะปล่อยคุณปล่อยวางมันยากมากอะแล้วคุณทำใจกับสิ่งที่มันจบไปแล้วไม่ได้นะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะในการปรับตัวนะเพราะว่าคุณเคยถูกสปอยมาโดยตลอดไม่ว่าคุณจะเกิดมาในฐานะไหนก็ตามคนรอบตัวคุณ spoil คุณมากๆคือแบบ support คุณตลอดเวลาดูแลคุณตลอดเวลาอะไรไม่มีก็ให้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกได้ว่าแบบ มันจะต้องมีคน support คุณตลอดเวลา นะแล้วมันแบบ ตัวตนของคุณจริงๆลึกๆนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ตัดสินอะไรง่ายๆอ่ะ ไม่ตัดสินอะไรง่ายๆอะไรที่จบไปแล้วคุณก็แบบ ก็ได้อะก็จบจบก็จบแต่แบบทำใจยากทำใจไม่ได้ก็ปล่อยไม่ได้ คุณปล่อยวางไม่ได้แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่แบกอะไรอะไม่แบกภาระไม่คิดเยอะไม่คิดมาก คุณเป็นคนไม่คิดมากนะแต่คุณปล่อยวางอะไรไม่ได้เลยอะ คุณเข้าใจใช่ไหมคะมันมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวนี้นะ คุณลองแยกโซนดูนะความไม่คิดมากของคุณคือเวลาคุณทำอะไรลงมือทำอะไรแล้วคุณไม่ค่อยคิดอะคุณทำเลยอะ นั่นแหละคือความไม่คิดมากของคุณส่วนในความที่ปล่อยวางไม่ได้อะอะไรที่เป็นของคุณน่ะหรือว่าอะไรที่แบบ ที่คุณคิดว่ามันใช่ของคุณมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการเป็นสิ่งที่คุณอยากได้อะคุณก็จะถือมันไว้อย่างนั้นนะคุณจะวางมันไม่ได้เลยนะอันนี้ก็คือเหตุผลอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แนนบอกนะคะว่ามันเป็นความย้อนแย้งกันในตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างมันสองด้านเสมอเพราะฉะนั้นมันมีความย้อนแย้งในตัวเองอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติเราไม่ได้อ่านไพ่เพื่อที่จะมาหักล้างหรือทำให้คุณงงนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะ ขอไพ่คำแนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ ชาวหมายเลข6ขอไพ่คำแนะนำให้ชาวหมายเลข6หน่อยนะ The Sun Reverse แน่นอนว่า เป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยคิดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะก็ระงับนิดนึงนะคะเรื่องของอารมณ์แล้วก็ในเรื่องของแบบ ใครจุดไฟในตัวคุณได้คุณไปเลยอ่ะ อันนี้นิดนึงนะคะก็คือแบบให้ใช้สตินิดนึงแล้วก็แบบพิจารณานิดนึงว่าอะไรที่คุณทำลงไปแล้วมันจะให้ผลดีกับตัวคุณอะไรที่คุณทำลงไปแล้วมันจะส่งผลกระทบ ในอนาคตของคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีสองด้านเสมอมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายเพราะฉะนั้นก็มองให้รอบๆด้านนะคะอย่ามองด้านเดียวเท่านั้นนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะถ้าใครอยากจะบอกอะไรอยากจะพูดอะไรคอมเมนต์อะไรแชร์อะไรเต็มที่เลยค่ะแนนยินดีรับฟังนะ โอเคนะคะทุกคนถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะแล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้และอยากจะแชร์ออกไปเพื่อที่จะทำให้คนนะคะได้ move on หรือว่าจะทำให้ทุกคนนะคะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วก็ได้รู้กับสิ่งที่คุณต้องการที่จะสื่อกับเขานะคุณก็สามารถแชร์ออกไปได้เลยนะคะแนนยินดีนะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนนะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบายค่ะ